โอเคนะครับผมก็ต้องขอกราบสวีดัสสวัสดีน้องๆเด็กไทยผู้น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับพี่อีกแล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง brees Channel นั่นเองนะครับก็วันนี้เราอยู่ในส่วนเกม Roblox Map Blox Fruits นั่นเองนะครับในส่วนคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับก็ตามปกคลิปเลยนะครับเห็นน้องๆขอมาหลายคนเลยไม่ว่าจะเป็นใน TikTok หรือว่าจะเป็นใน YouTube YouTube นะครับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่จะมาสอนแบบละเอียดเลยนะครับสำหรับวิธีการเข้า map นะครับ ซี เอ เค นะครับหรือว่าเข้าไปรับทางด้านของผลมังกรนะครับผมสำหรับผลมังกรที่ รีเวิร์กใหม่นั่นเองนะครับก็จะเป็นอีก map หนึ่งนะครับที่เราสามารถเข้าไปลองเล่นสำหรับผลมังกรที่ รีเวิร์กใหม่ได้นั่นเองนะครับก็ใครที่อยากเข้าไปเล่นนะครับก็อย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบกันด้วยหน่อยละกันนะครับผมโอเคมาคลิปนี้ตอนนี้พี่ก็อยู่แมนชั่นโลกที่สามเนาะเดี๋ยวขอสุ่มผลปีศาจกันหน่อยละกันนะครับมีน้องคนนึงเนี่ยเขาบอกว่าแปลงร่างเป็นผลคิสเนะแล้วไปสุ่มผลปีศาจได้เลยนะครับเขาบอกว่าจะได้ผลคิสเนะนะครับมาอีกผลนั่นเองนะครับดูซิว่าพี่เนี่ยจะได้จริงหรือเปล่านะครับสำหรับใครที่มีสูตรนะครับอย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับสำหรับผลที่พี่ได้มานะครับโอ้โหเรียบร้อยนะเฮ้ยทำไมมันถืออยู่ตรงนี้มาเนี่ยโอ้โหอย่างเท่นี่ครับโอ้โหเรียบร้อยนะครับเต็มกระเป๋าเรียบร้อยแต่ว่าผลแดงพี่โอ้โหนี่ครับมีเต็มมีใหม่เต็มระบบครับมีครบทุกผลครับใครอยากได้ผลไหนนะเผื่อพี่ไลฟ์สดแจกนะครับสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็แถมมาอีกเรื่องนึงนะครับสำหรับใครที่สนใจไก่ตันหนึ่งบาทหรือว่าอยากได้ไก่ตันฟรีๆนะครับเว็บเลสช็อปเขามีจำหน่ายนะครับถูกที่สุดในประเทศไทยนะครับเจ้าเดียวในไทยเลยนะแล้วก็ยอดขายเยอะที่สุดในประเทศไทยนะครับเว็บนี้ปลอดภัยแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มาตามพี่ไปดูกันเลยนะครับผมโอเคนะครับตอนนี้พี่พาเข้ามาในส่วนเว็บเลสช็อปเป็นที่เรียบร้อยนะครับอย่างแรกเดี๋ยวพี่จะพามาดูทางด้านของไก่ตันหนึ่งบาทได้รหัส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถูกที่สุดในประเทศไทยนะครับเว็บเดียวในประเทศไทยเลยนะครับที่มีราคานี้นะครับแล้วก็ได้รหัสเลยการันตีเลยนะครับสุ่มของในตัวทุกอย่างนั่นเองนะครับเมื่อคืนเขาลงไปเมื่อช่วง ห้าทุ่มสี่สิบห้านะครับใครทันก็คอมเมนต์บอกไว้ด้วยหน่อยละกันนะครับสำหรับไก่ตันในราคาหนึ่งบาทได้รหัส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะมีไก่ตันยี่สิบเก้าบาทสามสิบเก้า หกหมัดเจ็ดหมัดตึงๆผลคิสเนะในกล่องในตัวถาวรมีหมดนะครับหรือว่าจะเป็นดาบคู่โอเด้งนะครับส่วนใครที่อยากรู้กิจกรรมว่าอยู่ตรงไหนนะครับนี่ครับเราสามารถเลื่อนลงมาข้างล่างดูได้เลยนะครับอ่าเพจจริงเนี่ยจะมีผู้ติดตาม สี่หมื่นเจ็ดพัน นะนะครับ สี่หมื่นเจ็ดพัน เท่านั้นนะเพจจริงมีเพจเดียวนอกนั้นเป็นปลอมหมดนะครับแล้วก็เขาจะอัปเดตทุกอย่างเลยในหน้าโพสต์ตรงนี้นั่นเองนะครับแล้วก็จะมี TikTok นะครับ TikTok Red Shop ด้วยนะครับนี่ครับอย่าลืมไปกดติดตามกันด้วยนะครับเขาอาจจะมีกิจกรรมในช่อง TikTok ด้วยนั่นเองนะครับลิงก์เว็บเดี๋ยวพี่จะแปะไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผมโอเคนะครับทีนี้เรามาดูกันดีกว่านะครับพี่ลงคลิปไว้เนี่ยเมื่อห้าวันที่แล้วนะครับก็คือเป็นคลิปรีวิวผลมังกร รีเวิร์กใหม่ในอีก map หนึ่งนะครับสำหรับใครที่ยังไม่เข้าใจนะให้เราเลื่อนเลื่อนลงมาใต้คลิปมันจะมีลิงก์นี้อยู่นะครับเป็นลิงก์เซิร์ฟเนาะนี่ครับอันสุดท้ายเลยนะครับจะอยู่อันสุดท้ายนี่ครับพี่เขียนพี่พี่ปักหมุดไว้ว่า ลิงก์เซิร์ฟนะครับให้เรากดเข้าไปเลยนะครับกดลิงก์นี้เข้าไปเป็นอันสุดท้ายเนาะนะครับเดี๋ยวพี่จะแปะไว้ใต้คลิปนี้เหมือนกันนะครับให้เรากดลิงก์อันสุดท้ายเข้าไปมันจะเด้งมาหน้านี้นี่ครับอันนี้หน้าตาหน้าตา map นะหน้าตา map นะครับก็จะเป็น map ซี เอ เค นะครับนี่ครับอ่าเดี๋ยวพี่จะแปลภาษาให้ดูนะครับ นะอ่านว่าจักแปลว่าที่รักจากภาษาอินโดปะได้เป็นเป็นภาษาอินโดแล้วนี่ครับภาษาอินโดนีเซียภาษาอินโดนีเซีย นะครับทีนี้ทำยังไงต่อนะครับให้เรากดเข้า map ได้เลยนะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวพี่จะสอนแบบละเอียดเลยนะครับพอเราเด้งมาหน้านี้ขึ้น map นี้ปุ๊บให้เรากดเข้า map ไปได้เลยนะครับอ่ะจากนั้นรอสักครู่ครับตอนนี้พี่กดเข้า map มาเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้มันก็จะเด้งเข้า map เลยนะครับโอเคนะครับผมทีนี้มาเรียบร้อยนะครับมันก็จะเด้งมาแบบนี้นี่ครับพอเรากดเข้า map มาแล้วนะครับก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับก็จะมาโผล่ที่โลกที่สามเนาะนะครับทีนี้ด้านล่างมันก็จะมีให้เลือกทางด้านของผลมังกรนะครับ dragon fruit แล้วก็จะมีทางด้านของรูปผลมังกรตรงนี้นะครับอย่างแรกเดี๋ยวพี่จะอธิบายก่อนนะครับถ้าเรากดเลขหนึ่งนะครับหรือว่ากดในส่วนไอคอนแรกก็จะเป็นการถือผลนี่ครับจะเป็นมังกร rework แบบนี้เห็นไหมนะครับก็จะเป็น map ที่เขาสร้างขึ้นมาแล้วก็ทำโมเดลผลเพื่อจะมาให้ทดลองลงลองเล่นอะไรประมาณนี้แต่ว่าผลของจริงเนี่ยจะมาแบบนี้หรือเปล่าพี่ก็ยังไม่แน่ใจนะครับต้องรอแอดมินอัปเดตอย่างเดียวนะครับแล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นหมายเลขสองอันที่สองก็จะเป็นผลตรงนี้นี่ครับก็จะเป็นถือตะบองแบบนี้เราสามารถกด skill ได้นะครับแต่ว่ามือถือเนี่ยเราไม่สามารถกดได้นะเพราะว่าเราไม่ต้องยังไงต้องพ่วงคีย์บอร์ดประมาณนั้นนะเพราะว่ามันต้องกดอักษรนะครับอย่างเช่นเอ่อ skill V นะครับ skill V ก็จะเป็นแปลงร่างเป็นมังกรแบบนี้เห็นไหมนี่ครับ skill V นะนี่แปลงร่างแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ skill C คืออะไรครับ skill C ก็เหมือนใช้ skill นะโอ้โห ดูดิโอ้โหเอฟเฟกต์โคตรอลังการนะครับผมเนี่ยครับอืแล้วก็ skill X คืออะไรเอ่ย skill X ก็จะเป็นการใช้ skill เหมือนกันนะครับโอ้โห skill X โคตรเถื่อน skill Z มีไหม skill Z ก็จะเป็นเหมือนแบบว่าเป็นดวงไฟอะไรวะน่ะ ดวงไฟอะไรไม่รู้เล็กๆเห็นไหมแล้วโอ้โห นี่ครับแล้วก็ปล่อยพลังไปแบบนี้เลยสำหรับ skill Z นะ นะครับเมื่อกี้พี่กดไปมี skill V skill C skill X skill Z นะครับประมาณนี้ skill F มีไหม skill F skill F โอ้โห ดู skill F ครับนี่ครับ เป็นการพ่นพลังเหมือนกันนะครับเวลาแปลงร่างกลับก็จะเป็น skill V เนาะนี่ครับประมาณนี้เลยนะครับโอเคนะครับคลิปนี้มาสั้นๆแล้วกันนะครับมาสอนวิธีการเข้า map ซี เอ เค นะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับคลิปนี้พี่ก็มาสอนแบบละเอียดแล้วนะครับลิงก์ map ลิงก์เซิร์ฟเนี่ยพี่แปะไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะเผื่อใครยังไม่เห็นลิงก์นะครับเพราะว่าถ้าปกติเนี่ยถ้าเราพิมพ์เข้าไปในใน Roblox มันจะไม่เจอนะถ้าเราพิมพ์เข้าไปว่า ซี เอ เค เนี่ยจะไม่เจอนะครับพิมพ์ยังไงก็ไม่เจอนะครับเราต้องกดลิงก์เซิร์ฟเท่านั้นนะครับย้ำว่าเราต้องกดลิงก์เซิร์ฟเท่านั้นถึงจะเจอ map นี้นั่นเองนะครับโอเคใครทำได้แล้วเข้าได้แล้วอย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่กันหน่อยละกันไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาตัวไปก่อนนะครับกราบคำว่าสวัสดีครับ